ขณะที่ชาวนารอบบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์หลายตำบลยังคงสูบน้ำจากลำคลองเพื่อเลี้ยงต้นข้าวที่ใกล้จะเก็บเกี่ยว ขณะที่บางรายต้องหยุดสูบน้ำเป็นการชั่วคราวหลังคลองส่งน้ำจากบึงบอระเพ็ดแห้งขอดและไม่สามารถสูบน้ำได้อีกนายจุมพลวรรณฉัตรสิริรองผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่าขณะนี้น้ำในบึงบอระเพ็ดเหลือเพียงร้อยละสองจึงแก้ปัญหาด้วยการสูบน้ำจากแม่น้ำน่านเข้าเติมเพื่อรักษาระบบนิเวศและเพื่อรักษาพืชและพันธุ์สัตว์น้ำอย่างเร่งด่วน
มีข้อมูลจากนายฉัตรชัยทองปอนครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์เปิดเผยบอกว่าสถานการณ์น้ำในปัจจุบัน สี่ เขื่อนหลักคือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกและก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีมีปริมาณน้ำที่สามารถใช้การได้เพียง สามพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นจึงขอให้ประชาชนใช้น้ำกันอย่างประหยัดครับแล้วก็วางแผนการเพาะปลูกให้ดีเพราะว่าน้ำอาจจะไม่เพียงพอครับ